สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม สามหน่วยในงวดของวันที่ สิบหก เดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรนี้เป็นสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งของเมื่อวานนี้นะคะ ให้เด่นที่ เจ็ด กับ หนึ่ง นะคะพี่ๆ ก็ยินดีกับสายรูดวิ่งนะคะ หนึ่งไม่มาเมื่อวานนี้เด่นที่ เจ็ด วิ่งรูดเจ็ดนะคะ เมื่อวานนี้มาสองหน่วยเข้าไปที่รอบปกติ สี่เจ็ด นะคะ สี่เจ็ด ไม่ได้เน้นนะคะ เข้าไปในชุดนี้ แล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี นะคะ เจ็ดเจ็ด สรุปแล้วเข้าสองหน่วยนะคะพี่ๆ ในตารางเด่นที่ เจ็ด ก็เดี๋ยวมาตามต่อนะคะพี่ๆ ในตารางเข้าไปที่ เก้าหก ด้วยนะคะพี่ๆ เก้าหก แล้วก็หกหกห้า หกหกห้า นะคะ เดี๋ยวมาตามเลยนะคะพี่ๆ ขอให้ปังๆเหมือนวันนี้นะคะ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ยังเด่นอยู่นะคะพี่ๆ เก้ากับหกก็ยังเด่นเนาะ ให้หกกับ ให้หกกับเก้านะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้นหกในตารางก็จะมีหก มีหนึ่ง มีเก้า มีสี่ มีสี่ แล้วก็มีเจ็ด มีห้านะคะ เด่นหกกับหนึ่ง เน้นหกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า หกสอง แล้วก็หกสี่นะคะพี่ๆ ตัวเน้นเนาะ ตามนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ